อ่ะนิดนึงอาจารย์นี่ไม้อะไร
ไอ อันนี้เป็นเป็นไม้คานหามเจ้า
อ๋อนี่คานหามเสลี่ยงเจ้า
อ่าแต่ปกติเขาจะแกะแมลงภู่ในไม้นี่ แต่ว่าเราเอาไม้นี่มาทำไม้กระทา
อ๋อ อ่าฮะ
อ่า
อืมและอันนี้คือเงินใช่ไหม
เงินแท้
เงินแท้
อ่าเป็นดอกบัวบานที่รองรับแมลงภู่แมลงภู่เป็นโพธิสัตว์
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ที่ฐานฐานล่างสุดจะมีรูปดอกไม้อันนั้นดอกกาสลอง
อ่าใช่ อืม
ดอกกาสลอง
อืมและด้านเนี่ยเหรอ
แมลงภู่สองตัวนี่ตัวผู้กับตัวเมีย
ตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียกำลังผสมพันธุ์กันเหรอ
เอาเคล็ดเหมือนหลังมือเนี่ยบินเข้ากับบินออก
อ๋อนึกว่าผสมพันธุ์กันไม่ใช่
บินเข้ากับบินออกบินไปหาเงินแล้วก็เอาเงินกลับเข้ามา
อ๋อโอเค
แล้วก็กันคุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำได้
อ๋อแล้วฝั่งเนี้ยอะไรอาจารย์ไพ่อ่ะ
อันนั้นเป็นไพ่เคล็ดการพนัน
อ๋อเก็ตการพนัน
หกสี่เอี่ยวกับตองสาม
ฮะนี่หกสี่เอี่ยวตองสามอ๋ออันนี้ก็เหมือนกัน
อันนั้นตองอันนั้นหกสี่เอี่ยว
อันนี้หกสี่เอี่ยว
อีกด้านหนึ่งไพ่ตองสามเก้าเอาเคล็ดว่าเก้า
อ๋อ อ่ะ อ๋อ
ไพ่เก้าก็เก้าใต้ปีกก็เก้า
อื ม อืม
ใต้ปีกตัวใหญ่จะเห็นตัวนี้ไม่ได้ใส่
อ่ะอ่ะอ่ะฮะ ไปปิกตัวใหญ่
หกสามไง
อ่ะค่ะ
ก็เป็นเก้า อืม
นี่แหละ นี่แหละ ก็
อันนี้มีเจ็ดอันเอง
ต้องบูชาไงคะอาจารย์
ปักในแก้วที่เป็นข้าวสารหันหันหน้าตัวบนออก
ปักในข้าว อ่า หันหน้าตัวบนให้ออกไปหากิน
อืม
แล้วจะต้องมีคาถาเรียกเข้าไหมอาจารย์
ไม่ต้องมีคาถาเลย
เรียกกลับ อ๋อไม่ต้องมีคาถาอะไรเลยอ๋อแล้วบูชาคะน้ำเปล่า
ไม่ต้องข้าวปักบนข้าวเฉยๆไม่ต้อง
ปักบนข้าวไม่ต้องมีน้ำมีอะไรให้เขาเลยอ๋อ
หรือจะวางน้ำผึ้งไปแก้วหนึ่งก็ได้
อุ้ยน้ำผึ้งอู้ อ๋อวางน้ำผึ้งไว้แก้วหนึ่งก็ได้
อืม
อ๋อแค่นั้นเวลาเวลา จะใช้อะไรก็คือบอกเขาหรือยังไงก็เป็นหน้าที่เขาอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปบอกมันเป็นแมลงภู่สำเร็จ
ไม่ต้องบอกอะไรเลย อืม โหเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะคุยอยากจะจากไปเขาไม่บอกราคา
อันนี้มีแค่เจ็ดอัน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ